พี่สั่งแล้วใช่ไหม
ใช่ของ
รัก
ปู เลือกได้เลย
รัก พิมพ์คำว่ารักให้หนูหน่อยอ่ะ ฝากแม่พิมพ์คำว่ารักให้หนูหน่อย ขอใจให้หนูด้วย ขอใจให้หน่อยรักมาละคูณมาละเร็วขึ้นเร็วขึ้นเปิดคนเร็วขึ้นรักกับแชร์ให้หนูหน่อย
โอ้ มีข้างล่าง
เดี๋ยวหนู อ่ะคูณ40ละ มันเปิดขึ้นเร็วแล้วเนี่ย รักแจ้งเตือนไหมคะ พิมพ์คำว่ารัก รัก รัก ตาตัวอินปะ
มัทฉะ
ไม่แจ้งเตือนเลย
ละเมิดแล้ว
เนาะ
มีความมีลูกผู้คนบางคนรู้สึกไม่พอใจข้อมูลเชิงพาณิชย์และการตลาดแบบชำระ ซึ่งไม่เห็นของด้วยนะจำกัด10 นาที
บอกแล้วละเมิดเห็นไหม
ไม่เห็นของด้วยนะ
ไม่เห็นของมัน
ไม่เห็นของด้วยเห็นแต่หน้า
ไอ้หัวข้อมันไม่เกี่ยวเพราะว่ามันไม่ได้มันจะเพิ่มให้คนเห็นไลฟ์เรามากขึ้น
โอ้ปวดหัวว่ะ
แต่คน 2,400
นึกออกปะ
เออ ตอบไปเลย
รัก พิมพ์สบายใจแม่พิมพ์คำว่ารัก เห็นไหมคราวนี้เตือนอ่ะ
ของพี่ก็ยังไม่เตือนอยู่ดีนะ
มันเลิศปะล่ะเห็นแต่หน้ามันคือหน้านี้จำเลยว่าขายของเงี้ยหรอ
อืม
หน้าหนูคือเขาจดจำแล้วว่าขายของ แล้วคนลดบวบเลยนะ 1,400 แล้วเห็นปะ
เพราะคุยเล่นไม่ได้ ห้ามคุยเล่น คือห้ามคุยเล่นหน้าหนูห้ามคุยเล่น
คุยเล่นไม่ได้หน้าหนูคือการค้าเชิงพาณิชย์เท่านั้น
ฮัลโหลดีครับ
ไม่เห็นอะไรเลยเห็นหน้าซูมเข้ามาใกล้ด้วย
อันนี้ส่งที่ไหนครับที่มีของบ้าน
รัก 1,100เลิศปะ
โอ้ย
เออ
มันไม่ต่างกันบุ๋ม
9 ซอย11 ครับ
ไม่เป็นไรเรามีวิธีจุ่มอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราลองให้ครบทุกอันไม่ใช่ปัญหาเราลองได้
อ่ะลงลง
ไม่เราเหลือ10 นาทีไม่มีประโยชน์อ้าว800แล้วเห็นไหม
ลงเลยลงวูบเลย
ลง
700เลิศ เดี๋ยวรอรอบต่อไปเดี๋ยวเรากลับมาใหม่แม่ไม่ต้องพิมพ์แล้ว
อันนี้ร่วงกว่าน้ำตาลอีกเร็วมาก
แม่ แม่
<laughs> วางก่อนลงไลฟ์
ลง
ไม่
ก่อน
เหลืออีก 8 นาทีอ่ะต้องอีกกี่นาทีถึงต้องขึ้นใหม่
แม่ เราแม่เขาน่ารักเนอะเขาก็
15 16
มาอยู่รองกับเราทุกรอบ
เท่าไหร่แม่10อีกทีมันจะกลับมาได้อีกทีตอนกี่โมง13
4:10 4:20 นาทีนะ4:20
4:23 นาทีอ่ะ 4:24เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่งฉันเหนื่อยมากนะ เดี๋ยวเรารู้แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธี
เรา
ว่าอันไหนคือวิธีที่ถูกต้องที่สุด
อันไหนดีที่สุด อืม
เราลงไปเตรียมตัวข้างล่างกันไหม
เป็นวิทยา